การใส่ชุดนักศึกษาตามแบบฉบับ SSRU เริ่มที่เด็กชายนะ เขาให้ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว แต่ว่าต้องเป็นสีขาว ตึงการใส่เนคไทกันนะเอาแบบที่มันห้ามไม่ไล่แล้วก็อย่าลืมติดที่หนีบกัน เดี๋ยวมันดีปลิวเอา ใส่สายเอวหนังที่มีหัวสายเอวเป็นตราของสวนสุนันทากันนะ ใส่กางเกงสแล็กขายาวแบบที่มันสุภาพ ใส่เกือกหนังหุ้มส้นสีดำอันที่ห้ามไม่ลายนะ ตึงกายอย่าลืมใส่ตุ้งเท้ากัน เดี๋ยวเกือกมันดีครอบเอา มาที่เด็กหญิงคอยใส่เสื้อเชิ้ตที่มันเรียบร้อย แต่ว่าแขนสั้นนะ แล้วก็สีขาว ถึงกับติดลูกดุมกับติดเข้มกลัดกันนะ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านนั้น อย่าลืมใส่ใส่เอวกัน เอาเส้นที่มันมีตราของสวนสุนันทาใส่กระโปรงตัวที่มันยาวๆ ให้มันเหมาะกับกุลสตรีชาววังแบบโบเราแหละ มาที่เกือก ถ้าเอาที่มันวิ่งแบบนัดๆนั่นก็ต้องใส่ผ้าใบสีขาว แต่ว่าถ้าอยากขายาวมันให้ใส่เกือกก๊อกๆหรือว่าที่เรียกว่าเกือกคัดชูนะ มาตะโบ๋เรามาใส่ชุดนักศึกษากันให้สวยๆ ตามแบบฉบับ SSRU กันได้ทุกวันนี้ ขอบคุณค่ะ